สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะครับเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกันเช่นเคยกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่สองเดือนหก สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นแนวทางของวันศุกร์นะครับพี่ๆคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกเนาะเป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับวิ่งลูดนะครับผม ในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆก็ มานะครับทั้งวิ่งทั้งลูดแต่ว่า เขามาคู่กันก็คือทางฝั่งเลขล่างชุดหกตัวเนาะทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวนะครับอันนี้ยินดีด้วยนะครับพี่ๆแต่ว่าเลขชุดสี่ตัวผมต้องขอโทษด้วยนะครับไม่มานะครับ ชุดสี่ตัวเนาะมาชุดหกตัวแทนนะครับ ก็ใครวิ่งสี่นะครับหรือว่ารูดศูนย์นะครับพี่ๆเข้าไปที่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะครับในตัวเน้น นะครับก็มาทั้งวิ่งทั้งรูดเนาะในงวดที่แล้ว เลขล่างชุดหกตัวนะครับทางฝั่ง ทางฝั่งไทยเราก็อาจจะเป็นบางพื้นที่นะครับที่ ที่มีโชคนะครับเนาะนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับผมให้แนวทางชุดสี่ตัวแล้วก็หกตัวด้วยนะครับพี่เนาะถ้า แนวทางออกชุดหกตัวหรือสี่ตัวนะครับผมก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกนะครับเนาะนะครับ ในใจก็อยากให้มาทั้งนะครับอยากให้มาทั้งชุดสี่ตัวแล้วก็หกตัวนะครับพี่ๆเนาะ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับคลิปของวันที่สองนะครับพี่ๆก็ฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับท่านใดนะครับที่นะครับได้แนวทางตัวเด่นตัวเด็ดจากผมหรือว่าจากอาจารย์ท่านอื่นนะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับเข้าไปสอบถามแอดมินดูก่อนได้นะครับผม ก็ในสูตรเม็ดเดียวของเรานะครับ ในตามสูตรคิดคำนวณได้นะครับพี่ๆผมให้วิ่งไปที่ หนึ่ง นะครับ สายรูด ผมให้ไปที่เลขเจ็ด นะครับผมวิ่งหนึ่งรูดเจ็ดนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่นะครับ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดนะครับ เจ็ดเก้านะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ มาดูตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะจะเน้นให้ห้าคู่นะครับ เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แล้วก็ เจ็ดเก้า นะครับผมเนาะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้านะครับ งวดที่แล้วก็ออกเจ็ดเก้าแต่ก็ไม่แน่นะครับเขาออกตัวเดิมก็มีนะครับหวยลาวพัฒนานะครับผม เอาเป็นว่าแล้วแต่ดุลพินิจของพี่ๆสมาชิกนะครับชื่นชอบแล้วค่อยตาม หลักร้อย หลักร้อยผมได้เลขสี่นะครับพี่ๆผมให้ไปที่ สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววิ่งลูดนะครับถ้าเกิดใครไม่ชอบเจ็ดนะครับเอาหนึ่งมาประกบคู่ได้นะครับ อาจจะเป็นหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเก้านะครับประมาณนี้ ก็ขอให้มาทั้งตัววิ่งแล้วก็ตัวรูดนะครับขอให้มาในตัวเจาะเนาะนะครับ ก่อนออกไปนะครับพี่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเนาะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆนะครับจากพี่ๆ เอฟ ซี หลายท่านเลยนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจนะครับเนาะแนวทางผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ